วิธีลงทะเบียนออนไลน์ ผู้นำเข้าส่งออกสินค้า ได้เฉพาะผู้ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรเป็นครั้งแรก เริ่มจากเข้าเว็บไซต์กรมศุลกากร เลือกเมนูด้านขวา ระบบลงทะเบียนออนไลน์ทาง Customs Trader Portal กดที่รูปเพื่อลงทะเบียนออนไลน์ กดสร้างบัญชีการใช้งาน เลือกประเภทการลงทะเบียน ในการเลือกตัวแทนออกของ เลือกค้นหาด้วย ชื่อตัวแทนออกของ ในช่องค้นหา พิมพ์ ที เอ็น วาย เลือก บจก ที เอ็น วาย จำกัด จะแสดงชื่อตัวแทนที่ด้านขวามือ กดตกลง เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนตรวจสอบข้อมูล ที่หน้านี้จะแสดงแบบฟอร์มลงทะเบียน ให้ลูกค้าตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง แล้วกดยืนยัน ระบบจะส่ง คิว อาร์ Code ไปยังอีเมลที่ใช้ลงทะเบียน ให้ลูกค้าใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังในการยืนยันตัวตน โดยการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ขั้นแรก เลือกเมนูบริการที่ด้านล่าง เลือกยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้รับทางอีเมลในขั้นตอนก่อนหน้านี้ ระบบจะแสดงขั้นตอนการยืนยันตัวตน กดถัดไป กดให้ความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ให้ลูกค้าตรวจสอบข้อมูลบัตรประชาชน แล้วกรอกรหัส สิบสอง หลักที่อยู่ด้านหลังบัตรประชาชน ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง กดยืนยันข้อมูล รอให้ระบบตรวจสอบข้อมูลสำเร็จ หรือสามารถกดตรวจสอบสถานะล่าสุดก็ได้ เมื่อยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว ก็สามารถนำเข้าสินค้าจากจีนได้แล้วค่ะ